สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าพิธาไข่ตายโคมก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนะครับหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีดังต่อไปนี้นะครับบอกว่าเก้าปีที่แล้ว ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าสิบเจ็ด เผด็จการทหารโดยนายกประยุทธ์เข้าคุมอำนาจการปกครองประเทศภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้พัฒนาประเทศไปทุกด้านโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทั้งทางคมนาคมทางธุรกิจอุตสาหกรรมนวัตกรรมทุกด้านสู่อนาคตประเทศเสถียรทั้งด้านการเงินการคลังและการพัฒนาสู่ World Class ถึงวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก ก้าวไกลประชาธิปไตยข่มขู่นัดแปดพรรคสามร้อยสิบสามเสียงลงชื่อ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการร่วมตั้งรัฐบาลภายใต้หลักการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ลดโทษและย้ายจากหมวดความมั่นคงไปอยู่หมวดสิทธิเสรีภาพเสมอเหมือนการหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไป ให้สถาบันเป็นคู่กรณีกับประชาชนเองอยากฟ้องร้องคนหมิ่นประมาทสถาบันต้องฟ้องเองไปเจรจายอมความกันเองสุดแต่ตกลง ปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นเลิกระบบผู้ว่าแต่งตั้งไปเป็นผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งเหมือนสสแบ่งแผ่นดินแบ่งจังหวัดกันไปปกครองเป็นเอกเทศในระบบผู้ว่าเลือกตั้ง ปฏิรูปกองทัพลดคนลดขนาดลดอาวุธเลิกเกณฑ์ทหารย้ายกรมกองในกทมไปต่างจังหวัดใช้เรือประมงแทนเรือรบยุบกอรมนยุบสอบตและอีกมากมาย สู่ศักราชใหม่เขตรัฐบาลเลือกตั้งห้ามกองทัพเข้า ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งให้สามนิ้วที่อยู่ในคุกและผู้มีคดีทางการเมืองทุกคนทั้งอยู่ในประเทศและนอกประเทศ ค่าจ้างแรงงานขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทและต้องปรับเพิ่มทุกปี รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายทั้งหมด ประชาชนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เกิดยันตายมีเงินสวัสดิการตั้งแต่ สามพัน บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทเหล้าเบียร์ต้มกันกันเองได้ขายได้เสรีและอนาคตต่อขยายไปถึงเซ็กเสรีเพื่อส่งเสริมสิทธิเสรีภาพในร่างกายของแต่ละคนที่เท่าเทียมกันนี่คือคร่าวๆจากนโยบายพรรคก้าวไกลที่จะบรรจุใน เอ็ม โอ ยู สู่การปฏิบัติภายใต้นโยบายรัฐบาลแปดพรรคถ้าเห็นชอบกันก็จะลง เอ็ม โอ ยู กันวันนี้เป็นไงครับเห็นคร่าวๆอย่างนี้แล้วได้กลิ่นความเจริญตลบอบอวนกันเลยใช่ไหมบางคนอาจจิกตาด่าผมว่าไอ้พวกองุ่นเปรี้ยวที่เรียกว่ารัฐบาลก้าวไกลจึงคลอดออกจากมดลูกประชาธิปไตยเลือกตั้งว่าเป็นประชาธิปไตยข่มขู่ไม่หรอกครับหมอห้ามผมกินองุ่นมานานแล้วประสาทสัมผัสลิ้นจึงยังไม่เพี้ยนประชาธิปไตยข่มขู่น่ะเปียบเลย มันตรงตัวตรงตามเป็นจริงอยู่แล้วขณะนี้ไม่ใช่อิจฉาแล้วหาเหตุพานหรอกเพราะพวกคุณยังไม่ทันไรเลยระดมส้มเมายาเที่ยวข่มขู่คุกคามสวเขาไปทั่วต้องร่วมโหวตให้พิธาเป็นนายกให้ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงน่ะอย่าว่าแต่ส้มเมายาเลยไอ้พวกอาจมอาจารย์ก็ยังสันดานออกเที่ยวล่ารายชื่อไปกดดันสวต้องโหวตเห็นชอบให้พิธาเป็นนายกน่ะนี่นะเรประชาธิปไตยที่อ้างนักอ้างหนาว่าทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงคนละหนึ่งเสียงเท่ากันการเที่ยวไล่จิกเที่ยวกดดันสวให้โหวตตามที่สวะส้มต้องการนั่นน่ะมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนประชาธิปไตย ไอ โอ ก็ว่าไปและนี่ยังลามปามเหิมเกริมเป็นประชาธิปไตยลงถนนอีก พวกไหนนะหรือ ก็นี่ไงเขาประกาศชื่อประกาศสำนักโต้งๆก็จะตายไป แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดระดมพลวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปให้ไปพร้อมกันที่สปายสภาสถานเกียรติกายเขาว่างี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงมาร่วมกันยืนยันในหลักการว่าสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่โหวตสวนมติของประชาชน และชัยชนะของประชาชนในครั้งนี้ต้องไม่ถูกทำลายโดยเสียงของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยอย่างนี้เถียงสิว่าที่ทำไม่เป็นประชาธิปไตยข่มขู่เพราะ ยี่สิบสาม พฤษภาวุฒิสภาตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกามีการประชุมสมัยวิสามัญเพื่อลงมติกฎหมายที่ค้างคาอยู่ สองถึงสาม ฉบับพวกประชาธิปไตยส้มก็เลยจะไปสำแดงเดชกดดันข่มขู่คุกคามให้สวกลัวแล้วต้องโหวตให้พิธาน่าอายกับยี่ห้อธรรมศาสตร์สอนลูกศิษย์ยังไงถึงบ้องตันจนเสร่อไม่รู้ทั้งกฎหมายไม่รู้ทั้งกฎระเบียบขั้นตอนการไปสู่ความเป็นนายกและการเป็นรัฐบาลเลยจอห์นล็อกเจ้าของทฤษฎีประชาธิปไตยน่ะญาติกับจอห์นล็อกยุนหรือเปล่าผมไม่ทราบทราบจากนั่งทางในแต่ว่าคำว่าอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงนั้นแต่จอห์นล็อกแกจินตนาการไปจากแอกและการสนตะพายแอกที่ใช้เทียมวัวเทียมควายไถนาขนสัมภาระนั่นแหละจอห์นล็อกเป็นนักคิดทางสังคมเห็นวัวควายเทียมแอกแค่กระตุกเชือกที่สนตะพายร้องเฮ้ยเฮ้ยมันก็ลากไถไปทันทีแบบแวบคิดที่เกิดคือฝูงสัตว์ต้องต้อนฝูงชนต้องนำก็ใช้แนวคิดนั้นร่างทฤษฎีระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาครั้นจะใช้คำว่าแอกก็ดูไม่เหมือนในความเป็นนักคิดตาล็อกแกก็เลยปิ๊งคำว่าอธิปไตยขึ้นมาแล้วใช้คำอธิบายว่าแอกหรืออธิปไตยนั่นคืออำนาจสูงสุดของรัฐเอกราชที่ใช้บังคับเพื่อการปกครองประเทศนั่นคือรัฐตหากและเป็นผู้ใช้แอกหรืออำนาจอธิปไตย นี่พวกแนวร่วมธรรมศาสตร์อะไรนั่นน่ะบอกว่าพวกกูคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงนั่นน่ะ เจ้าคงเจ้าของอะไรที่ไหนกันเป็นแค่งัวควายที่พ่อของส้มสนตะพายเทียมแอกร้องเฮ้ยเฮ้ยให้ลากคันไถไปไถนาแท้ๆอยากถามคำหลักการของคุณที่ว่าสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่โหวตสวนมติประชาชนนั่นน่ะมาจากมาตราไหนวรรคไหนบรรทัดไหนของรัฐธรรมนูญวะและอะไรคือการโหวตสวนมติประชาชนมติประชาชนที่ประชากรส้มอ้างแค่สิบสี่ล้านเสียงในจำนวนห้าสิบสองล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลเป็นสสหนึ่ง นึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ก็โอเคไม่มีใครเถียงไม่มีใครเกี่ยงงอนมีแต่ยินดีด้วยที่สิบสี่ล้านเสียงเลือกก้าวไกลแต่อีกสามสิบแปดล้านเสียงเขาไม่เลือกก้าวไกลเขากระจายเลือกพรรคอื่นๆอีกสามร้อยสี่สิบแปดคนแล้วคิดสี่สิบสี่ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลกับสามสิบแปดล้านเสียงที่เลือกพรรคอื่นๆไหนคือมติประชาชนก็แค่ก้าวไกลได้สสมากสุดหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนคุณก็รวบรวมเสียงตั้งรัฐบาลไปสิไม่มีใครไปขัดขวางนี่ส่วนการเลือกใครเป็นนายกเป็นสิทธิ์แต่ละสมาชิกรัฐสภาจะออกเสียงรัฐธรรมนูญระบุด้วยซ้ำบังคับข่มขู่กันไม่ได้แม้แต่คนพรรคเดียวกันก็ตามและรัฐธรรมนูญกำหนดใครจะได้เป็นนายกนั้นต้องได้เสียงจากสมาชิกรัฐสภาเกินกึ่งหนึ่งคือต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปก็เท่านี้ไม่เห็นมีมาตราไหนหรือรัฐธรรมนูญที่ไหนในโลกเขียนบังคับว่าวุฒิสมาชิกหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องไม่โหวตสวนมติประชาชนถ้าทำงั่งงั่งยึดตามนี้มติประชาชนก็คือต้องไม่โหวตเลือกพิธาเป็นนายกเพราะมาจากเสียงข้างน้อยแค่สิบสี่ล้านเสียงเท่านั้นเองสามสิบแปดล้านเสียงที่ไม่เลือกพรรคก้าวไกลนั่นต่างหากคือมติประชาชนเข้าใจไหมส้มหน่อมแนมทั้งหลายโบราณเขาบอกอยู่เฉยๆเถอะไอ้หนูแล้วดีเองมันเป็นอย่างนั้นจริงๆสวน่ะเขาให้เข้ามาทำหน้าที่กลั่นกรองไม่ใช่ให้มาเป็นมือตบตีนตบที่คอยยกให้ตะพึดตะพือเขาต้องพิจารณาคุณสมบัติดูวุฒิภาวะดูนโยบายที่คนเป็นนายกนำไปบริหารประเทศและพิธาก้าวไกลแสดงเจตนาชัดล้มมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลือกผู้ว่าออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาทมันไหวไหมวุฒิเขาจะตีตรารับประกันให้พิธาเป็นผู้นำเป็นล่มชาติล้มสถาบันแบบนั้นไหมเนี่ยมันง่ายอย่างนี้แล้วยังต้องให้ผมบอกเป็นครั้งที่ร้อยไหมว่าพิธาก้าวไกลมันเป็นไข่ตายโคมตั้งแต่ยังไม่ทันฟักโน่นแล้วนี่ก็คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้นะครับเช้า ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไข่ตายโคมก็คือไข่ไก่ที่มันไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้เนี่ยครับตัวอ่อนนั้นตายอยู่ในไข่ก็เรียกกันว่าไข่ตายโคมนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้คุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้วยถ้อยคำที่สุภาพแต่หากว่าอยากจะอ่านบทความของคุณเปลวสีเงินในทุกๆวันนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์คุณเปลวนั้นก็จะเขียนบทความแบบนี้ให้ได้อ่านให้ได้ฟังให้ได้ชมกันในทุกๆวันครับ